เร็ว มึงแวะฉี่ทุกที่เลย ฮะ มาเลย อึเลยเหรออ้าวไม่ฉี่ก็ได้พ่ออึเลยอ้าวอึก็อึ ฉี่ไข่กูเปิด เปอร์ แม่เป็นห่วงไข่มานี่ดิ เออ นี่ อุ้ย นี่ก่อนเอาขาออกจากเชือกก่อนเชือกออกจากขาก่อน เออ เดี๋ยวรถมา ใจเย็นคอยรถมา คอย คอยรถมาคอย ไป ข้ามฝั่งนี้ เร็วมาฝั่งนี้ เออ มานี้ หลบรถเขาก่อนเออหลบมานี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต่อไปเออ เลี้ยวกลับบ้านแล้ว ไป ไปไป โอ๊ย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  โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เดี๋ยวรถมา คอย ไป หลุมเยอะเบาเบาเบา หลุมเยอะเบาได้เบา เบรกล้อปัดเลยอ่ะ โอ้ แหม ไป โอ้ยเบรกล้อปัดเลยเมื่อกี้เนี่ย เหมือนโฆษณาโอวัลตินเลยอ่ะ มาเนี่ยอย่าเรื่องเขาทั้งหมด อุ้ย เปอร์อยู่ข้างล่างเฝ้าบ้านให้น้องมา ฮะ โอ้โหวิ่งวิ่ง เบาเบา เบา โอ้ย ไป ไปฝุ่นท่วมไปสิ เปิดมางี้ ล้างตัวก่อน วันนี้น้องสมทำอะไรกินอ่ะ ฮะเปิด ไปนู่นลงหม้อ ถามลุงสมเนี่ยลุงสมทำอะไรกินครับ แกงฮังเล แกงฮังเลเกฮังแรงโอ้ยเดี๋ยว โอ้ย เอาวะ ปลายสายอยู่ไหนวะเนี่ย ไม่ได้แล้วไปกลับบ้าน นี่ ฮะ วิ่งใหญ่เลย ไป โอ้ย นี่ อ๋อ อุ้ย นี่ อุ้ย นี่ ไปเลยพาขึ้นเนินไปเลย ไม่ แถ เออดักข้างหน้า ไปดู ไป มานี่ โอ๊ย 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 นี่ เร็ว มา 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 มารอบเดียวพอ <coughs> มา ไม่ต้องแชร์เชือนมานี่เร็วๆ มา ปึ๊บ คอย นี่เร็ว นี่มานี่มานี่ มานี่เร็ว เฮ้ยมานี่ เร็วตัวก่อน อึ๊บ โอ้ย อ้าว ชุ่มฉ่ำ เร็ว โอ้ เดี๋ยววะ สัญญาณไม่ค่อยจะดีเลย พ่อครัวหัวป่า มาเร็ว โอ้ยโอ้ย โอ้ยดุจริงๆเลย มานี่เร็ว เฮ้ย มา ไม่ อ้าวจริงเลย มา นี่มานี่ คอย คอยคอยคอย เอาเนี่ย นี่ อ่ะโอ้ย เฮ้ย เฮ้ย อ่ะ วิวมั่งมา อุ้ยอุ้ย มาคู่อะไรพ่อฮะ ก็ทุบซะเลยนี่ ฮือฮาฮือฮานะ หนูออกแล้วเนี่ย คอย คอยก่อนคอยก่อน คอย คอย ใจเย็นไอ้วิว ไอ้ยา ไปไป อุ้ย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 เบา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  เดี๋ยว ลาดตัวก่อน มา มานี่ โอ้ยเดี๋ยว โอ้ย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  อุ้ย รองเท้าลื่นหมดแล้ว โอ้ย เดินขาทางฮะ เออแล้วทำไมต้องยกขาด้วยอ่ะ ฮะอุ้ย